ทำน้อยก็อยู่ที่เรานั้น มีจิต ร่วมอนุโม ผ้าไตรบาท อะไรทุกอย่าง มันจะทำให้เรานั้นมีความสุข มีความเจริญและรุ่งเรือง เราอย่าว่า เอ๊ะ เมื่องานนั้นก็มาแล้วงานนี้ก็มาแล้ว เราอย่าไปคิดอย่างนั้น เราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน งานมันก็จะผ่านไปด้วยดี แล้วตัวเราก็จะมีความสุขนะ สุขใดเล่า จะเท่ากับการโมทนาบวช คนให้เป็นพระ ถือศีล227มันจะทำให้เรานั้นมีความสุขกายแล้วก็สุขใจ เขาบอกว่าการทำบุญบวชพระเพื่อให้ชนะ มาร มารไม่มาประชนคนไม่มารังแกยุแย่ในเรื่องที่มันไม่ดีนะครับ รถ เจ้าหน้าที่ดูรถด้วย ให้ไปจอดจุดที่เราตั้งใจไว้ว่าจะต้องจอดนะครับหนึ่งอย่าให้กีดทางทางเข้าออกของชุมชนหมู่บ้าน มันจะระดูไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะมีข้อกล่าวหานินทาว่ากล่าวตามมามันจะทำให้เรานั้นขาดสติ ขาดสมาธิ แล้วก็จะมองหน้ากันไม่ได้เขาบอกว่าคนเราอยู่บ้านใกล้ชิดติดกันต้องดูแลเอื้อเฟื้อ ซึ่งกันและกันมันจะทำให้เรานั้นอยู่กันอย่างมีความสุขนะถ้าเราไม่มีความสุขกายสุขใจแล้วสุขใดเล่าจะทำให้เรานั้น มีแต่ความเดือดร้อนร้อนทั้งกายร้อนทั้งใจ เพราะใจเราไม่ชุ่มเชื้นวันนี้แดดมันร้อนนะ ได้ข่าวว่าพี่เอียงมาปุ๊บกลับปั๊บ เอ๊ะมันยังไงเนี่ย ถ้าวันที่10ถ้ามาอย่างนี้นะพี่เอียงบอกไว้ก่อนนะวันที่10นะมาปุ๊บกลับปั๊บ แล้วกลับไปหลับเลยไม่ต้องมาเนี่ยว่าแอบเข้าไปนั่งเห็นพี่เอียงค่ะ เราก็ต้องมาช่วยกันนะจ๊ะเขาบอกว่างานนี้ถ้าเราไม่มา ศรัทธาก็ไม่เกิดเราโมทนาผ้าไตรกันเถิดมันจะได้เกิดเราก็ศรัทธาศรัทธานั้นเป็นที่ตั้งสตังค์นั้นเป็นที่พึ่งของทางเจ้าภาพเราจะร่วมมาก ร่วมน้อย ถ้ามันมี500ลืมแต่ย้อยก่อนพรุ่งนี้ก็ใช้ได้นะจ๊ะพี่เอียงจ๋า <laughs> ว่าเข้าไปนั่นเองแต่ย้อยก็ไม่มีแล้ว
ทำไมเรามาถึงก่อนอ่ะ
ไม่รู้เลยข้าวอะไรอ่ะ อ๋อวันนั้นอ๋อที่ว่าใส่กล่องเงิน
อ้าวนี่ไงพระ
ทดสอบ one two
ใช่ไหมใช่หลวงพี่ไหมที่บวชใช่ไหมอ๋อสวัสดีค่ะเดี๋ยว
three hey hey
เอาแล้วโทรศัพท์กูไปไหนนะเอาโทรศัพท์พี่
ทดสอบ one two three
หน่อย ขอรูปนึงขอรูปนึง
three one two
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่เจอกัน
hello hello hey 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 ทดสอบ one two three two
เดี๋ยว
check one two hey
กราบลาอุปสมบท นาคอะไรคะนาค
one two three four hey
อะไรคะ นาคอิฐขอให้
two one two โอเคครับพี่
สุขภาพแข็งแรงนะคะเอ๊ยยังไงวะ
Check one two two three
นี่มา อวยพรงานบวชไม่ได้อวยพรวันเกิดนะโอ
hey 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 hey
เคขอบคุณนะคะ นักอิฐนะคะ
ได้ครับ เช็ค one two three hey
กินโอ้ โห FC กินเพลงเหรอ
hey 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 three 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 check one two ไปนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
จะบวชหรือจะแต่ง
อ๋อเป็น EI โอเคครับผม Check one two two
นาคเดินมาดู
โอเคครับเบอร์หนึ่ง
นาคเดินมาดูสาว สวัสดีค่ะโอ๊ย โอ้ คุณว่าสวัสดีลูกค้าไอ้นี่กระแทกคางเลย โอ้ย
เชิญทุกท่านทุกคนที่เดินทางมาถึงแล้วนั่งเก้าอี้ที่นั่ง ทางที่เจ้าภาพจัดไว้นะครับเชิญครับ ไม่ว่าท่านมาจากที่ไหนนั่งตามสบายเลยนะจ๊ะ รถที่จอดอยู่ตรงนี้ เป็นก๋วยเตี๋ยว อร่อยอร่อย นะ นั่งได้เลยจ้า เชิญทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
One two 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 two. Hey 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 hey. Hello hello. Two.
อ่ะ
วันนี้นะ พวกหนุ่มๆหรือผู้เฒ่าชะเลแก่ชราวันนี้มีสาวเสิร์ฟโอ้โหพี่สันเอ้ย ดื่มเหล้าในใจชื้นเลยแหละ
Hey check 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 one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ check check one two two hey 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 check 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 one two check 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 one two two
สาวเสิร์ฟ สาวเหลือน้อย สาวเหลือน้อย
two hey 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 check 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 one two two hey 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 check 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 one two two
เหมือนเอาปุ๋ยมาทรมานนะ
check check one two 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 two
ป่วยไม่สบายเปล่า
ไป
โอ้ นี่ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะวันเนี้ย บอกเนี่ยถือว่าไม่ร้อนนะ
Two two.
ต้องเมื่อวันอาทิตย์ก็อยู่ในเต็นท์นะโหสุดยอด จะเหมามากินหรือเขาจะเหมามาดูวะเนี่ย ไม่ยอมให้